สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะชั่วโมงภาษาไทยเล่มหนังสืออ่านออกเขียนได้นะคะวันนี้คุณครูมากับบทที่12ค่ะเด็กๆนะคะบทที่12 12มี1กับ2นะคะ บทที่12สระไอไม้มลาย สระไอไม้มลายนะคะ มาอ่านสระไอเรามาดูก่อนหน้าตาของเจ้าสระไอไม้มลายเป็นยังไงนะคะ สระไอไม้มลายจะเป็นแบบนี้นะคะแบบในหนังสือเลยแต่นี้คุณครูเคยบอกว่าถ้ามีหัว กลมๆให้เริ่มจากหัวกลมๆก่อนนะคะ สระไอจะเขียนจากหัวกลมๆแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบนแล้วก็สูงนะคะแล้วก็มาข้างหน้าแล้วตวัดไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสี นะคะ ม้วนหัวกลมๆลากขึ้นไปข้างบนสูงๆแล้วตวัดมาเฉียงมาข้างหน้าแล้วก็ ใหม่นะคะขออนุญาตนิดนึง นะ ม้วนหัวกลมๆนะคะลากขึ้นไปแล้วตวัดมาข้างหน้าแล้วก็เฉียงนะคะ สระไอตำแหน่งเขาจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะค่ะนะคะ ตำแหน่งจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะนะคะพยัญชนะจะอยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็ที่สำคัญสระไอจะคล้ายๆกับสระโอนะคะที่คล้ายๆกับสระโอหมายความว่าเวลาเขียนใน บรรทัดนะคะเจ้าสระไอเนี่ยเขาจะสูงกว่าเส้นบรรทัดนะคะเห็นไหมคะเขาจะสูงกว่าเส้นบรรทัดนะคะจะมีตัวสูงขึ้นไปนั่นเองนะคะถ้าเขียนเท่าเส้นบรรทัดจะไม่ถูกนะคะ เด็กๆบางคนไปเขียนอยู่เท่ากับเส้นบรรทัดเลยไม่ถูกนะคะจำไว้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูในเนื้อเรื่องกันค่ะเด็กค่ะ นะคะบทกลของสระไอนะคะ จะเจอเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะเด็กๆค่ะใส่กระโปรงสีส้มๆนี่นะคะถือตะกร้ามาเห็นนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เรามาสะกดกันนะคะหอนออูหนูเนี่ยค่ะหอหีบหอหนูสระอูหอนออูหนู หอไอไผ นะคะสระไอ ถึงแม้จะอยู่ข้างหน้าเวลาเราสะกดพยัญชนะก่อนนะคะ พึ่งนะคะผอไอไผไผไม่เอกไผ่ ผอไอไผไผไม่เอกไผ่นะคะคำนี้อ่านว่าหนูไผ่นะคะเด็กคนนี้ชื่อหนูไผ่ มาดูอีกรูปหนึ่งเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายในรูปนะคะ เด็กผู้ชายในรูป ถือตะกร้าเช่นกันตะกร้าไข่ไหมเนี่ยนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ชื่ออะไรหอนออูหนูเหมือนกันค่ะขออำขำหนูขำเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อขำนะคะ เอาแล้วนะคะ เรามาอ่านเนื้อเรื่องในบทกลอนกันนะคะ หนูไผ่ กะหนูขำ หนูไผ่ กะหนูขำนี่คือชื่อเรื่องนะคะเอาแล้วนะคะ ดูกัน หนูไผ่ เอาลำไย หนูไผ่ เอาลำไย นะคะคำนี้สระเอาอเอาเอานะคะ อ๋อ พอเราอ่านแล้วเรารู้เลยในตะกร้านี่คือลำไยนะคะต่อไป มากองไว้ในศาลา มากองไว้ในศาลา หนูขำเก็บไข่มา หนูขำเก็บไข่มาเห็นไหมหนูขำก็เก็บไข่มานะ เรียงไว้ท่า 4-5 ใบ เรียงไว้ท่า 4-5 ใบคำนี้ ทหารทออาทาไม่เอกท่านะคะ นะคะต่อไป เจอคุณลุงสองลุงนะคะ มีคุณลุงสองลุงคุณลุงเสื้อเขียวคนนี้ รออุงอลุงนะคะมออีมีคำนี้อ่านว่าลุงมีนะคะ รออุงอลุงมออามา คำนี้อ่านว่าลุงมา ลุงมาจะเสื้อสีส้มนะคะลุงมีเสื้อสีเขียว เอาละค่ะเรามาอ่านต่อนะคะ ลุงมีถือตะกร้า ลุงมีถือตะกร้า ส่วนลุงมาถือกระได ส่วนลุงมาถือกระได นะคะ ลุงมาเก็บลำไย ลุงมาเก็บลำไย ลุงมีใช้ตะกร้ารับ ลุงมีใช้ตะกร้ารับอ๋อ กี้ครูก็สงสัยว่าลุงมาก็ถือตะกร้าโทษทีค่ะก็ถือกระไดมาทำไมกระไดหรือบางทีเราเรียกว่าบันไดนะคะ ในเรื่องนี้เขาใช้คำว่ากระไดนะคะ ลุงมาเมื่อกี้ครูสงสัยอยู่ว่าลุงมาก็ถือมาทำไมอ๋อพอเราอ่านแล้วเราสรุปเรื่องได้เลยว่าเขาถือมาเก็บลำไยนี่นะคะถือมาเก็บลำไยแล้วใครเป็นคนเก็บ นี่ค่ะลุงมี ที่เราบอกว่าลุงมีเก็บเพราะว่าลุงมีก็ถือตะกร้ามานี่ไงคะนะคะลุงมีใช้ตะกร้ารับเอาตะกร้ามารับลำไยนะคะเอาละค่ะ เรามาดูในเนื้อเรื่องกันว่าในเนื้อเรื่องนี้หนูไผ่กับ หนูขำเนี่ยเราเจอสระไอตรงไหนบ้างนะคะไปดูชื่อเรื่องเลยหนูไผ่ พอไอไผ่ไผ่ไม่เอกไผ่ นะคะ พอไอไผ่ไผ่ไม่เอกไผ่ นี่ก็เหมือนกันพอไอไผ่ไผ่ไม่เอกไผ่ เจออีกคำค่ะเด็กๆคะยอไอใยคำนี้จริงๆต้องเขียนติดกันคือลำไยนะคะลำไยนะคะ ต่อไปมากองไว้ในศาลา นะคะมากองไว้ในศาลาวอไอไวค่ะเด็กคำนี้ วอไอไวไวเติมวรรณยุกต์ไม่โท จากไวไปเป็นพอเติมวรรณยุกต์จะทำให้เสียงของคำนั้นเปลี่ยนไปนะคะวอไอไวไวไม่โทไว้นะคะหรือบางคนก็ออกเสียงวอไอไวไวโทไว้เลยก็ได้ ออกเสียงเวลาสะกดพยัญชนะสะกดคำเนี่ยเขาให้สามารถออกเสียงได้ถึง4แบบนะคะ แต่ถ้าจะให้เรารู้เรื่องเบื้องต้นเนี่ยเราควรจะรู้ว่าในคำนั้นมีสระอะไรมีวรรณยุกต์อะไรมีพยัญชนะอะไรนะคะ คำนี้วอไอไวไม่โทไว้วรรณยุกต์ไม่โทนั่นเอง ต่อไปเอ๊ะครูอยู่เจอคำว่าในคำนี้ ในคำนี้เด็กๆว่าเป็นสระไอไหมมาลัยไหมคะลูก นะคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะใช่แล้วเพราะมันไม่ใช่เพราะหน้าตามันไม่เหมือนเลย ถ้าเป็นสระไอไม้มาลัยเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาจะต้องตวัดเฉียงไปข้างหน้า แต่อันนี้ เขียนคล้ายๆกันแต่ข้างบนม้วนกลมๆอย่างนี้ ถ้าม้วนกลมๆอย่างนี้เขาเรียกว่าสระไอไม้ม้วน คำนี้ไม่ใช่นะคะดังนั้นไม่ต้องไปขีดเส้นใต้นะคะเราดูเฉพาะคำที่เป็นสระไอไม้มาลายแบบนี้เท่านั้นนะคะ อ้าวต่อไปนะคะ หนูขำเก็บไข่มาหนูขำเก็บไข่มาเจอแล้วนะคะขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่นี่ค่ะนะคะเด็กๆชอบทานไข่งั้นต้องเขียนไข่ให้ได้นะคะขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่ต่อไป เรียงไว้ท่า 4-5 ใบ เรียงไว้ท่า 4-5 ใบเจอคำว่าไว้อีกแล้ววอไอไวไวไม่โทไว้นะคะ คำว่าใบก็ไม่ใช่นะคะเป็นสระไอไม้ม้วนอันนี้ออกเสียงไอเหมือนกันแต่เป็นไม้ม้วนเพราะดูเด็กๆดูหัวข้างบนเราจะรู้ว่าไม่ใช่นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ลุงมีถือตะกร้า ลุงมีถือตะกร้าในนี้ไม่มีสระไอเลย ส่วนลุงมาถือกระไดเจอคำไหมคะ ใช่แล้วค่ะเจอแล้วเจอคำว่ากระได นะคะคำนี้ปกติจะทำเขียนติดกันกระไดดอไอไดนะคะ ต่อไปบรรทัดต่อไปนะคะลุงมาเก็บลำไย ลุงมาเก็บลำไยนะคะเจอคำว่ายาลำไยลออำลำยอยใหญ่นะคะ ต่อไปลุงมีใช้ตะกร้ารับ ลุงมีใช้ตะกร้ารับไม่มีนะคะอันนี้เป็นสระไอไม้ม้วนเราไม่เอา เรานับเฉพาะสระไอไม้มลายนะคะ 1 คำ 2 คำ 3 คำ 4 คำ 5 คำ 6 คำ 7 คำ 8 คำ สรุปว่าในหน้านี้มีสระไอไม้มาลัย 8 คำนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านนะคะ ฝึกบทก่อนเนี่ย จริงๆแล้วจะเป็นบทที่ให้เด็กๆท่องได้สนุก ท่องได้คล่องปากนะคะ ดังนั้นก็ไม่ยากสำหรับเด็กๆนะคะ ลองฝึกท่องนะคะ เอาละค่ะ ครูไปหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้นะคะ เขาให้ฝึกอ่านแบบสะกดคำข้างหน้าและอ่านเป็นคำข้างหลัง ยกตัวอย่างมา1คำคือ for I ไฟ ตาไฟ นะคะ แล้วเด็กๆจะได้เจอบุคคลคนหนึ่งคือคนนี้นะคะ คนนี้นะคะ มีหนวดยาวๆ แล้วก็มีสวม ผ้าที่ลายลักษณะคล้ายๆเสือนะคะ ลายสีนะออก ส้มๆ สีน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะ เขาเรียกว่าบุคคลคนนี้เขาเรียกว่าฤาษี นะคะ ฤาษีนะคะ ลออือลือ สออีสี ฤาษี ฤาษีนี่ก็คือ ผู้ทรงศีลที่อยู่ในป่า หรืออยู่ในถ้ำนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าฤาษีนะคะ ไปเลยนะคะ เราไปฝึกอ่านกัน ฟอไอไฟ ตาไฟ ฤาษีตาไฟ มีคาถาดี ฤาษีตาไฟ มีคาถาดี วอไอไว พายุ มาไวไว พายุมาไวไว ฤาษี พาพายุมา ฤาษีพาพายุมา ต่อไปนะคะ มอไอไม ทำไม มอไอไม ทำไม ฤาษีพาพายุมาทำไม ฤาษีพาพายุมาทำไม รอไอไร รอไอไร อะไร ดูซิ พายุ พาอะไรมา ดูซิ พายุ พาอะไรมา ต่อไปนะคะ ชอไอชัย ชัยโย ชัยโย พายุ พาชะนี ชัยโย พายุ พาชะนี มาหาฤาษีตาไฟ มาหาฤาษีตาไฟ นะคะ ชัยโย พายุ พาชะนี มาหาฤาษีตาไฟ นะคะ โอเค เรารู้แล้วว่าเขาชัยโยเพราะอะไรนะคะ เพราะเจอชะนีนั่นเองนะคะ โอเค เด็กๆฝึกอ่านนะคะ เอาแล้วนะคะ ครูไปหน้าต่อไปนะ